สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้น วันนี้ในวันจันทร์นะครับภาคเย็นวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2557 ครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไปพร้อมๆกัน พร้อมกับวางกลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุนในวันรุ่งขึ้นถัดไปนะครับแน่นอนครับถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดัชนีหุ้นไทยหรือเซ็ตเด็กไทยยังคงเดินหน้าปรับระดับดัชนีขึ้นสูงสุดในรอบ 15 เดือนครับที่สำคัญการปรับระดับดัชนีขึ้นในลักษณะแบบนี้ถือว่าขึ้นมาสูงกว่า 20% นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าการปรับระดับขึ้นในขนาดนี้นะครับแล้วก็การปรับขึ้นสูงขนาดนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนสักเล็กน้อยแต่ว่าวันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับเพิ่มขึ้นของดัชนีอย่างเช่นเคยแน่นอนว่าพยายามจะขึ้นไปทดสอบ 1,590 และก็ขึ้นไปทดสอบในช่วงเช้าได้ก่อนที่ระดับดัชนีจะเริ่มปรับระดับลงมายังคงยืนอยู่ในระดับ 1,580 ครับฉะนั้นไปดูครับภาพรวมของดัชนีล่าสุดว่าตอนนี้เซ็ตเด็กไทยปรับระดับดัชนีดูเหมือนว่าจะยังคงปรับย่อในช่วงท้ายตลาดแบบนี้นะครับตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเซ็ตเด็กปรับลดลงมาแล้วนะครับหลังจากที่ขึ้นไปรักษาระดับที่ 1,580 ปลายๆได้ตอนนี้ปรับลดลงมาเหลือเพียง 1,586 ครับบวกขึ้นจากวันศุกร์ขึ้นมาเล็กน้อยเพียงแค่ 1.85 จุดในขณะที่มูลค่าการซื้อขายตอนนี้ใกล้ปิดตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 42,000 ล้านบาทครับส่วน5อันดับหลักทรัพย์วันนี้การซื้อขายการปรับระดับขึ้นมาของตัวหุ้นต่างๆยังคงเห็นสัญญาณปรับขึ้นต่อเนื่องดูเหมือนว่าจะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างวันนี้ที่ปรับตัวขึ้นมาอยู่ใน5อันดับหลักทรัพย์เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างตัวของ ITD วันนี้บวกขึ้นมาแรงครับบวกขึ้นมาถึง20สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่5บาท60สตางค์ครับ SCC ปูนใหญ่วันนี้บวกขึ้นมา14บาทครับยืนล่าสุดอยู่ที่462 บาท True ราคาหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงปรับลดลงในช่วงเช้าแล้วก็ปรับบวกเพิ่มขึ้นบ้างแต่ราคาล่าสุดในช่วงใกล้ๆปิดตลาดแบบนี้อยู่ที่11บาท10สตางค์ราคายังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วน TTA ครับวันนี้ลงมาถึง60สตางค์ครับล่าสุดยืนอยู่ที่23บาท80สตางค์ส่วน CK หรือชอการช่างนะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้25สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่28บาทครับ ไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับสำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงนี้ปัจจัยหนึ่งที่วันนี้ยังคงจับตาดูอยู่นะครับยังคงเป็นเรื่องของตลาดหุ้นของญี่ปุ่นนะครับที่มีการประกาศเรื่องของ GDP ออกมาและก็มีการคาดการเอาไว้นะครับว่าจะหดตัวมากกว่าที่มีการประกาศครั้งแรกซึ่งถือว่าเป็นการหดตัวที่รุนแรงมากที่สุดในรอบ6ปีแต่ดูเหมือนว่าจะไม่สะท้อนกับตลาดหุ้นสักเท่าไหร่ครับล่าสุดภาพรวมของนิกเกิยังคงบวกขึ้นมา36จุดครับเศรษฐามสิงคโปร์ปรับลดลงมา6จุดห่างเซ็งลดลงมา 49 จุด ตลาดหุ้นไต้หวันลดลงมา 20 จุดครับ จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมา 31 จุด ตลาดหุ้นมาเลเซียบวกขึ้นมาเล็กน้อย 0.70 จุด และตลาดหุ้นโซลวันนี้ยังคงปรับลดลง 6.85 จุดครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับยังคงเห็นสัญญาณการปรับเพิ่มขึ้นแบบนี้ เห็นการขึ้นไปทดสอบ 1,590 แน่นอนว่าเป้าถัดไป หลายคนประเมินไว้ว่าโอกาสจะขึ้นไปถึง 1,600 ยังมีความเป็นไปได้หรือไม่ เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับ อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย คุณกิตพล ไพรไพศาลกิจครับ สวัสดีครับคุณกิตพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูเหมือนระดับดัชนียังคงปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโอกาสจะขึ้นไปทดสอบถึง 1,600 แล้วก็มีแรงขายเทกำไรทำระหว่างทางแบบนี้ยังต้องระมัดระวังในช่วงนี้อยู่ไหมครับ
ก็ยังคงต้องระมัดระวังครับ ก็ต้องบอกว่า ยิ่งสูงก็จะยิ่งหนาวนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าเรามองว่าระยะกลางเนี่ย ตลาดมีโอกาสที่จะไปได้มากกว่านี้อาจจะเป็น 1,700 เลย
ครับ
ก็เป็นไปได้ในช่วงต้นปีหน้านะครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าตลาดในช่วงที่เกิน
ครับ
1,570 ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเป็น 1,590 1,600 1,600 ต้นๆเนี่ยมีโอกาสที่จะถูก take profit หรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นจุดที่ดัชนีเนี่ยถูกขายทำกำไรได้ทุกเมื่อครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราไปรอให้เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถตอบได้ครับว่ามีจุดไหนที่มันจะต้องระวัง เราจะรู้ได้ว่ามันจุดที่เริ่มใกล้ต้องระวัง แต่ว่า
ครับ
ในลักษณะอย่างนี้ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยให้นักลงทุนใช้การตั้งตัว trailing stop นะครับหรือว่าตั้งระดับที่จะเป็นการขายล็อกกำไรเอาไว้นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันตลาดพลอยฟ้าพลอยฝนลงโดยที่เราบางทีไม่ทันรู้ตัวได้นะครับก็ถ้ามาดูในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเราก็ขอตั้งตัว
ครับ ครับ
trailing stop ที่ 1,570 จุดครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าตลาดยังไม่หลุด 1,570 จุดเรายังให้น้ำหนักกับตลาดในการวิ่งตัวขึ้นครับ
ยังไม่หลุด 1,570 น้ำหนักตลาดจะยังคงเหวี่ยงขึ้นนะครับอันนี้ใช้สำหรับในมุมมองระยะสั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็ยังใช้ในมุมมองระยะสั้นครับยังให้น้ำหนักว่าที่สุดต้นปีหน้าตลาดยังดีนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ถ้าหลุด 1,570 จุดนักเก็งกำไรแล้วก็คนที่ ลงทุนในระยะสั้นเนี่ยให้หยุดรอดูประเมินสถานการณ์ก่อนครับ
ครับและถ้าดูเฉพาะภายในเรื่องของปัจจัยที่เกิดขึ้นภายในประเทศตอนนี้ยังมีปัจจัยไหนน่าเป็นห่วงที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นในบ้านเราบ้างไหมครับ
ผมคิดว่าในตัวปัจจัยในประเทศไม่ได้มีประเด็นที่น่ากังวลนะครับก็คงจะมีเรื่องของตัวการประชุมครม.นัดแรกพรุ่งนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของการแถลงนโยบายต่อสนช.ในตัวของทางด้านวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นคงไม่ได้มีประเด็นที่จะมีประเด็นลบอะไรออกมาในช่วงนี้เพียงแต่ว่าประเด็นของเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ารับไปพอสมควรนะครับอาจจะมีเรื่องนโยบายเร่งด่วนหรือว่ามีโครงการต่างๆที่ทำให้เราวันนี้เราเห็นการผลักดันหุ้นเกี่ยวกับตัวการใช้จ่ายภาครัฐขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพวกหุ้นในกลุ่มรับเหมาก็ดีกลุ่มตัวของทางด้านวัสดุก่อสร้างอย่างปูนใหญ่ก็ดีนะครับแล้วก็เราเห็นหุ้นใหญ่หลายๆตัวในกลุ่มของทางด้านธนาคารบ้างอะไรบ้างขึ้นมานี่ตัวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสัญญาณที่ยังคงทำให้ตลาดเป็นบวกครับอย่างไรก็ตามเนี่ยตรงนี้
ครับ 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 ครับ
อย่างที่บอกครับว่า ในช่วงสั้นเนี่ยให้ใช้หลักของการตั้ง trailing stop มากกว่าเพราะว่าตลาดในช่วงนี้พอขึ้นแบบไม่ได้ยกแผงแล้วก็เป็นการเลือก
อืม ครับ
selective buy มาเป็นรายตัวเนี่ยมันทำให้เราอาจไม่สามารถ วางกลยุทธ์ในเชิงที่สามารถ lead ไปได้ไกลๆว่าเอ๊ะควรที่จะไปเล็งทำกำไรที่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำได้เพียงว่า
ครับ
พยายามที่จะถือหุ้นแล้วก็ถ้าไม่เสียภาพเชิงบวกก็ยังคงถือหุ้นต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หลุด trailing stop ของเราเนี่ยตรงนี้ก็จะให้แบ่งทำกำไรในการถือ เงินสดมากขึ้นเพื่อที่จะรอจังหวะในการซื้อครับตรงนี้ trailing stop เราจะตั้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ยังไม่ตลาดยังไม่เกิน
ครับ
1,595 เนี่ยระดับ trading range ของเราก็คือจะประมาณ 1,570 ถึง
อืม
1,595 ถ้าผ่าน
ครับ
1,595 ไปได้เนี่ยนะครับก็ 1,595 ก็จะกลายมาเป็น trailing stop ต่อไปของเราเช่นเดียวกันท่านใช้วิธีในการยกฐานขึ้นไปอย่างเงี้ยครับเพื่อแล้วก็เมื่อไหร่ที่หลุดก็เสียภาพเชิงบวกก็แบ่งขายแล้วก็ถือเงินสดเพิ่มครับ
อืม ครับ ครับฉะนั้นลักษณะภาพนี้ที่เห็นมีการเปลี่ยนกลุ่มเล่นกันไปเรื่อยๆหรือเปลี่ยนตัว selective buy เปลี่ยนไปเรื่อยๆช่วงนี้เหมือน Big Cap จะเริ่มกลับมาตัวของ Big Cap เองถือว่าน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ไหมครับ
เป็นรายตัวครับไม่ใช่ Big Cap ทุกตัวจะน่าสนใจนะครับเราให้น้ำหนักแต่จะเห็นว่าใน
ครับ
Big Cap ที่ราคาแพงๆหรือว่า performance ปีนี้ดีมากๆอย่างกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยวันนี้ก็เริ่มจะตื้อๆตันๆอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามาดูแล้วในตัวที่ถ้าในเชิงของ
ครับ ครับ
valuation ว่าตัวไหนที่ยังคงไม่ได้แพงมากนะครับก็จะเห็นว่าในกลุ่มของทางด้าน
ครับ
ธนาคารเนี่ยมันนอกจากไม่แพงมากแล้วมันมีประเด็นเก็งกำไรว่าในตัวสัปดาห์หน้ากนง.น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งทำให้ต้นทุนในการระดมเงินของตัวธนาคารขนาดใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ
อืมครับ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวกแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัจจัยบวกที่เรียกว่า มากๆนะครับเพราะตรงนี้ก็จะทำให้แค่หุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการซึมขึ้นมากกว่าตรงนี้ถ้ามาดูเทียบกันระหว่างแบงก์ใหญ่แบงก์กลางต้องถือว่าแบงก์กลางอยู่ในจุดที่
ครับ
valuation น่าสนใจฮะถูกกว่าทั้งในเชิง PE แล้วก็ในผลตอบแทนปันผลเพราะฉะนั้นช่วงสั้นๆตรงนี้แบงก์กลางๆนะครับอย่างตัวของทางด้านTCAP
ครับ
ก็ดีนะครับตัว
อืม
KKP หรือ Tisco เนี่ยอาจจะน่าสนใจมากกว่าก็ถ้าในกลุ่มนี้ที่เราชอบสุดก็จะเป็นตัวของท่าน TCAP ครับส่วนตัวของทางด้าน หุ้น property นะครับช่วงสั้นๆนี่อาจจะเริ่มผันผวนแล้วเพราะว่าถ้ามีการคงอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยแม้จะไม่ได้เป็นปัจจัยลบโดยตรงกับหุ้น
ครับ
property แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นปัจจัยบวกที่ผลักดันนะครับก็อาจจะทำให้ตัว
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคนมาประเมินมากกว่าว่าตัวผลประกอบการจะเป็นยังไงซึ่งในตัวของทางด้านวันนี้ตัวที่ laggard ที่สุดในเชิงของตัว PE เนี่ยแล้วก็มี growth ในช่วง
ครับ
2 ปีข้างหน้าเนี่ยตัว SC Asset ก็จะเป็นตัวที่ดูว่าน่าสนใจครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าในเรื่องเลือกเก็งกำไรหรือเลือกรายตัวเนี่ยเราคิดว่า selective buy ในตัว SC Asset ก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีครับ
ครับวางกลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุนใน SC Asset สำหรับการเก็งกำไรยังไงบ้างครับ
ครับก็วันนี้ราคาหุ้นก็ปรับขึ้นมาก็สอบใกล้ๆ4
ครับ
บาทนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้ามาดูแล้วในตัวหุ้น property เนี่ยตัวที่มี การเติบโตทั้งในปีนี้และปีหน้าเนี่ยแล้ว PE ต่ำ10เนี่ยจะมีนับตัวได้เลยนะครับก็จะมีตัวของทางด้านAP
ครับ
ศุภาลัย SC Asset LPN เพียงแต่ว่าถ้าเรามาดูในเชิงของ PEG ประกอบก็แปลว่าใน PE เนี่ยแล้วต้องมี growth ที่สูงมาด้วยเนี่ย
ครับ
ตัว SC Asset จะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ประเมินว่าในระดับที่4บาทเป็นระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าจะซื้อนักลงทุนก็สามารถที่จะเลือกซื้อตรงนี้ได้นะครับที่มีแนวต้านที่ประมาณแถว4บาท20ครับ
แนวต้านอยู่ที่ประมาณ4.20
4บาท 20ครับแล้วก็ fair price จะผมดูแล้วแต่สำนักก็จะอยู่ใกล้ๆ5บาทเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นถือว่าเป็นหุ้น
บาท สำหรับครับ
property ตัวหนึ่งที่ยังแรลลี่ก็น้อยเพราะเราไปดูแล้วเนี่ย property ตัวอื่นเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมาเกือบเท่าตัวจาก bottom ในช่วงต้นปีนะครับแต่ว่าตัวนี้เนื่องจากมีประเด็นการเงินกดดันเอาไว้หรือ
ครับ
discount ไว้เนี่ยทำให้เขาขึ้นมาจริงๆแค่ประมาณสัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์ท่านเองท่านตรงนี้ถ้าเรามาดูในเชิงอย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะมาแรลลี่ในรอบนี้ได้ดีกว่าคนอื่นผมคิดว่าสูงมากครับ
ครับก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจอย่าง SC แล้วถ้าข้ามไปดูเรื่องของปัจจัยต่างประเทศในช่วงนี้มีปัจจัยไหนที่ยังพอหนุนหรือปัจจัยไหนที่มีการประกาศออกมาแล้วจะยังส่งผลต่อตลาดหุ้นในบ้านเราบ้างไหมครับ
ตรงนี้ในเรื่องของตัวการต้องบอกว่าหลังจาก ECB
ครับ
มีการนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับตรงนี้ก็คงเป็นภาพสนับสนุนเงินทุนไหลเข้าเพียงแต่ว่า
ครับ
มันจะมีอีกผลกระทบหนึ่งก็คือเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรในฝั่งของทางยูโรและทางอเมริกาเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้น
ครับ
ถ้าผลตอบแทนพันธบัตรใน2ประเทศนี้ปรับขึ้นจากระดับปัจจุบันไปอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ย จะเป็นสัญญาณที่ทำให้หรือว่าคนเริ่มเชื่อมั่นในเรื่องของภาพการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกมากขึ้นเนี่ย
ครับ
จะทำให้แรงขายในตลาดพันธบัตรเนี่ยอาจจะปรากฏชัดเจนขึ้นมาซึ่งจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนหนึ่งรอบในเรื่องของตัวการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเลยนะครับคือถึงแม้จะเป็นขายในตลาดบอนด์เนี่ยแต่ว่ามันจะทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนหรือแรงกระเพื่อมมาถึงตลาดเงินแล้วก็ตลาดหุ้นได้นะครับตรงนี้
ครับ ครับ
ตลาดอาจจะมีการปรับฐานได้ตอบไม่ได้นะครับว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราเห็นแค่ว่าในช่วงประมาณสัก2เดือนข้างหน้านี่น่าจะ มีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าจังหวะในการเกิดตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะหาจังหวะลงทุนในหุ้นแล้วก็ไปขายในช่วงต้นปีหน้าครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
การขึ้นจากตรงนี้ไปความผันผวนจากความเสี่ยงจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นใช้การตั้ง trailing stop แล้วก็ถ้ามีการปรับตัวของตลาดในช่วง1หรือ2เดือนข้างหน้าจะเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างดีครับ
แต่เริ่มเห็นสัญญาณของฟันโฟกลับเข้ามาในบ้านเราบ้างอันนี้ถือว่า
ยังใช่ครับสัญญาณในฟันโฟช่วงนี้จะกลับมาเพราะเรื่องของตัว
ครับ
ค่าเงินยูโรที่มันอ่อนลงมาหนุน
ครับ
carry trade นะครับแต่ก็ต้องระวังว่าเวลามันอ่อนเร็วเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิด technical rebound ได้ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเงินมีการปั่นป่วนช่วงสั้นๆได้ครับ
ครับ ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณกิตพลครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นมุมมองการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับยังคงมองภาพรวมของการประเมินปรับขึ้นของตลาดหุ้นไทยแน่นอนว่าการปรับขึ้นไปช่วงนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับขึ้นไปเรื่อยๆมองภาพระยะกลางโอกาสเห็น 1,600 ถึง 1,700 ยังมีความเป็นไปได้นะครับในขณะที่ระยะสั้นการปรับขึ้นมาแบบนี้ความเสี่ยงสำหรับตลาดหุ้นที่ยิ่งปรับขึ้นสูงก็ยังคงมีอยู่นะครับฉะนั้นทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับยังคงกำหนด trailing stop เอาไว้สำหรับใครที่เล่นระยะสั้นเพื่อจะขายทำกำไรได้ถ้าหากว่าหลุดจาก 1,570 นะครับก็จะถือว่าเป็นจุดที่ใช้ trailing stop ในเรื่องของการขายทำกำไรล็อกกำไรออกมาไว้ก่อนนะครับส่วนหุ้นเด่นวันนี้ที่ทางคุณกิตพลแนะนำไปนะครับเป็นหุ้นของ SC Asset นะครับราคายังคงน่าสนใจสำหรับแคลไฟนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 บาทนะครับส่วนราคาล่ากระดานล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 4 บาท 2 สตางค์ฉะนั้นโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนช่วงแรกจะเจออยู่ที่ประมาณ 4 บาท 20 ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองครับ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000